สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวสินค้าของร้านออโต้บายนะคะ เป็นชุดบันไดข้างพร้อมกับราวหลังคาสำหรับ Mazda CX-8 นะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นไปนะคะสำหรับบอดี้ตัวนี้ ชุดบันไดข้างมาพร้อมขาตรงรุ่นนะคะ ไม่ต้องเจาะตัวถังค่ะในการติดตั้ง สำหรับราวหลังคานะคะ รุ่นนี้มีสองแบบค่ะ มีทั้งแบบแปะกาวตกแต่งสวยงามนะคะ และแบบยึดน็อตจริงต้องเจาะหลังคาค่ะ ซึ่งสำหรับแบบตัวยึดน็อตจริงนะคะ ก็จะสามารถจับยึดถาดแหลกได้จริงค่ะ หรือใช้สำหรับเหนี่ยวตัวในการล้างรถได้ค่ะ สำหรับลูกค้าเจ้าของรถคันนี้นะคะ ติดเป็นแบบแปะกาวนะคะ เพื่อตกแต่งค่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ทุกช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสินค้าใหม่ๆของที่ร้านค่ะ ขอบคุณค่ะ